แล้วครับก็กลับมาจอกับ EP 2 นะครับ กับการดันแรง4 v 4 100 ตานะครับ มาเริ่มแผ่นใหม่เลยละกัน เราเข้าไปดูกันในเกมเลยครับสำหรับแมตช์ที่ 2 ครับ แล้วเข้าเกมมาครับผมก็ได้เข้าไปที่การแต่งตัวเลยครับ เพราะว่าจะเบื่อแล้วก็ได้ทำการ ว่าจะซื้อของไปใช้เล่นซะหน่อย ก็เลยเลื่อนดูเจอรองเท้าก็เลยซื้อรองเท้ามา มีพอดีมีเพชรเหลืออยู่70 กว่า ก็เลยซื้อมา4กล่องครับเปิดมาก็เกลือเหมือนเดิมเราก็คิดว่ารองเท้านั้นเป็นรองเท้าผู้ชายครับปรากฏเป็นรองเท้าผู้หญิงโอ้โหโคตรแย่ แล้วผมก็ได้กดเข้าเกมทันที แล้วในเกมแรกนะครับผมได้เจอศัตรูที่ยิงเพื่อนดาวผมก็พยายามที่ยิงเพื่อนดาวครับ แล้วผมก็ซ้ำเลยครับ แล้วก็เจอศัตรูอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะยิงผมครับซึ่งผมก็ใกล้ตายผมก็พยายามที่จะพันยาครับ แล้วเขาก็โดนเพื่อนยิงดาวไปแล้วเกมที่2มาครับ ผมก็ได้ที่จะดักรอศัตรูที่วิ่งมาครับแล้วผมก็จะได้ยิงครับ แล้วมีศัตรูวิ่งมาครับผมก็เลยยิงแม่งเขาหัวเลยแม่งเอ้ยโหดเกิน มันโหดเกินไปไหวเลยเนี่ยแล้วผมก็พยายามจะยิงที่ศัตรูที่โผล่มาเรื่อยๆนะครับปรากฏผมยิงดาวไป2ตัวนะ แล้วผมก็กระโดดยิงศัตรูที่เพิ่งชุบกันเสร็จอีกครับศัตรูก็เหมือนว่าจะชุบกันเรื่อยๆนะแล้วก็ชนะไปได้ที่เรียบร้อย และในเกมที่3ครับผมได้มาอยู่ เดินเข้ามาในโรงงานครับปรากฏมีศัตรูที่วิ่งเข้ามาผมก็ได้เปิดหัวเข้าไปจนที่เรียบร้อยครับแล้วก็ดาวไป1แล้วอีกตัวหนึ่งครับผมยิงเข้าหัวเจ็บมาก แล้วพอผมจะไปชาร์จศัตรูก็ได้ตั้งไอวอลปิดเป็นที่เรียบร้อยผมก็ได้ปาระเบิดเข้าไปเพื่อที่จะหวังว่า ระเบิดจะโดนศัตรูตายแต่ว่าเพื่อนของเราก็ได้ยิงไปก่อนแล้วครับ นั้นผมรู้สึกว่าศัตรูจะอยู่ด้านนี้ครับผมเลยกระโดดออกมาเพื่อจะยิงศัตรูครับแล้วก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับ และในเกมสุดท้ายครับผมก็ได้กระโดดเข้าไปบนหลังคานะครับเพื่อว่าจะดักศัตรูครับแล้วก็มีศัตรูจริงๆด้วยที่อยู่หน้าผมผมพยายามที่ยิงให้ดาวครับ ผมเจออยู่3ตัวผมก็ยิงดาวทั้ง3ตัวเลย แล้วมีศัตรูตัวหนึ่งครับที่กำลังจะเหมือนจะกระโดดไปช่วยเพื่อนแต่ผมยิงดาวไปก่อน แล้วเหลือตัวสุดท้ายครับผมก็เลยวิ่งที่จะชาร์จเลยครับ เพราะว่าผมคิดว่าไหวแน่แล้วศัตรูก็ได้ยิงผมไปครับผมก็ รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงนี้แล้วผมพยายามที่จะดึงหัวเขาครับ แต่ก็ได้เท่านั้นแหละครับแล้วก็
What is that? What is that?
ตาม ภาพ
What is that? Nope.
ใช่ครับ
Hello. Easy.
แต่เพื่อนของเราก็ได้ออกเกมไป1คนนะทำให้ตอนนี้เราเล่นยากมากเลยนะ
Easy.
Easy แล้วผมก็ได้แพ้ไปในเกมสุดท้ายนะครับ
Okay. Nope.
และเกมถัดมาผมก็ได้ซื้อเป็นทางบาเลตคู่นะครับ ผมก็พยายามที่จะยิงศัตรูจากหอลอยนะครับผมก็หาศัตรูอยู่ว่าอยู่ตรงไหนครับ ผมก็พยายามยิงให้เพื่อนแล้วผมก็ยิงดาวไปหนึ่งครับแล้วก็มีศัตรูที่วิ่งออกมาผมก็ยิงดาวไปอีกหนึ่ง แล้วก็เหลือ2ตัวสุดท้ายซึ่งผมก็น่าจะ รู้ว่ามันอยู่ในนั้นนะผมก็เลยกระโดดลงมาเพื่อจะไปชาร์จเขานะครับ
รอพี่แป๊บ
Oh shit. Here we go again.
เยาวชนมีปัญหาครับ
Buried.
เฮ้ย
แล้วก็ชนะไปครับนะผมก็ได้ขึ้นเป็น Silver 3ดาวนะครับ ซึ่งมีดาวที่สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นมานะ จากนั้นก็เข้าช็อต EXE ไปกัน
ไปกันเลยสิวะ
แล้วก็ตัดมาในเกมที่ 3 ครับ ผมก็ได้เป็นเล่นทาง AW กับไรเฟิลนะครับ แล้วผมก็ยิงเข้าหัวศัตรูไปอีกหนึ่ง แล้วผมก็ยิงไปอีกหนึ่งครับทำให้ศัตรูเจ็บแล้วก็ซ้ำไปทำให้ศัตรูดาวไป2ครับ แล้วผมก็พันยาแล้วมีศัตรูปาระเบิดขึ้นมาครับทำให้ผมต้องวิ่งเข้าไปหลบแล้วก็พันยา แล้วก็ตัดมาในตอนเจอตัวสุดท้ายเลยนะครับ ผมก็พยายามที่จะไปช่วยเพื่อนนะครับโดยการอ้อมหลังเข้าไปครับแต่ว่าก็เท่านั้นแหละครับโดนศัตรูที่ใช้ลูกซองควงยิงดาวเป็นที่เรียบร้อย แล้วซ้ำทันที ทำให้เกมนี้ผมแพ้ไปครับ ในเกมที่3นะครับ3หรือ4วะในเกมที่3และในเกมที่4นะครับผมได้จะวิ่งไปชาร์จศัตรูแล้ว
Ah, oh, that's hot. That's hot.
ศัตรูดักหน้าผมไว้ผมก็โดนยิงดาวเหมือนเดิมนะครับทำให้ผมไม่ได้ยิงใครเลยในเกมนี้แล้วศัตรูก็ได้ซ้ำผมเลย ก่อนศัตรูซ้ำศัตรูก็ปาระเบิดก่อนนะครับ แล้วก็ซ้ำผมปบ และระหว่างผมดาวครับเพื่อนก็ทยอยกันดาวจนเหลือแค่คนสุดท้ายครับ แล้วคนสุดท้ายก็โดนเก็บ ไปครับในเกมที่4ผมก็ได้พ่ายแพ้ไปครับ แล้วเพื่อนพากันวิ่งไปด้านหน้าครับส่วนผมวิ่งอ้อมหลังครับเพราะว่าจะได้โคบให้เพื่อนโดยการยิงศัตรูที่พยายามยิงเพื่อนนะครับด้านหน้า แล้วผมก็ได้วิ่งไปทางเคนเหลืองครับแล้วผมก็เห็นศัตรูว่าอยู่ตรงฐานครับผมก็เลยยิงจากระยะ100 หลานะครับแล้วก็พยายามที่จะยิงศัตรูที่ยืนนิ่งเหมือนกันครับทำให้ดาวไป3ตัวนะครับ แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายครับผมก็ได้ซ้ำตัวที่ดาวก่อนเพราะว่าผมคิดว่าศัตรูที่จะอยู่ตรงนั้นจะได้ชุบเพื่อนไง ผมก็เลยวิ่งไปเพื่อจะไปหาตัวสุดท้ายครับ ปรากฏว่าเพื่อนได้ยิงกับตัวสุดท้ายพอดีแล้วตัวสุดท้ายก็ได้กระโดดออกมาทำให้ผมยิงเข้าหัวแล้วก็ชนะไปในเกมนี้นะครับ มาต่อมาในเกมที่6เลยนะครับ ผมก็พยายามที่จะ วิ่งแล้วก็หามุมปาระเบิดครับเพราะว่าศัตรูได้ดันขึ้นมาแล้ว แล้วก็ปาโดนไปครับดอกแรกแล้วก็ปาซ้ำไปอีกครับทำให้ศัตรูดาวไป2ครับ แล้วผมวิ่งที่เพื่อ พยายามจะไปซ้ำครับแล้วเจอศัตรูที่กำลังนั่งอยู่ แล้วผมก็ได้ยิงเขาจนดาวนะครับ แล้วก็เหลือตัวศัตรูตัวสุดท้าย จากนั้นผมก็ได้เห็นศัตรูตัวสุดท้ายที่อยู่ทางด้านล่างครับแล้วก็เพื่อนได้กระโดดลงไปทำให้ศัตรูยิงครับแล้วผมก็ยิงซ้อนเพื่อนจนศัตรูตายแล้วก็ชนะไปในเกมนี้ และในเกมที่6ครับก็เข้ามาแล้วก็ผมพยายามจะอยู่ตรงกล่องครับเพื่อยิงศัตรูที่มันกำลังจะยิงผมครับแล้วผมก็พันยาเพราะศัตรูยิงผมเจ็บนะ แล้วเพื่อนของเราก็พยายามที่จะยิงครับดูรู้สึกว่าเหมือนอีกคนหนึ่งจะไม่ ยิงนะครับยืนอยู่ที่ฐานยืนนิ่งนะครับทำให้ ทีมเราเล่นกันอยู่3คนครับแล้วเพื่อนก็ดาวไป2ครับแล้วก็เหลือผมกับอีกคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่แล้วผมพยายาม จะหามุมเล่นนะครับแล้วศัตรูก็วิ่งมาผมก็พยายามที่ยิงแต่ว่าศัตรูเยอะเกินไปครับผมก็เลยพยายามที่จะวิ่งถอยแต่ปรากฏว่าก็โดน M500 ยิงหลังครับแล้วก็ดาวเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เหลือเพื่อนคนสุดท้ายแล้วคนในทีมก็เหมือนจะบอกว่า เยี่ยมมากเลยว่าแต่เพื่อนออกอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่าเบอร์3จะมีการขยับเขยื้อนนะครับ เบอร์3ได้วิ่งไปตรงไหนก็ไม่รู้อะตอนนี้ แล้วเบอร์3ก็วิ่งมาเข้ามาด้านในครับ ปรากฏว่าเบอร์3น่าจะ ไม่มีปืนเลยนะ แล้วเบอร์3ก็ได้แอคครับแล้วก็หัวเราะเหมือนคนในทีมนะแล้วก็ปาดคอไปทีหนึ่ง
Are you sure about that?
แล้วก็หัวเราะอะไรวะ แล้วกดท่าเรื่อยๆครับทำให้ศัตรูพอกดท่านี้ทำให้ศัตรูเห็นครับศัตรูก็ได้วิ่งเข้ามาครับเพื่อจะยิงเขาแต่เขาก็พยายามจะต่อยนะครับแต่ว่าก็ต่อยไปก็เท่านั้นศัตรูมันเยอะกว่า แล้วก็ตายที่เรียบร้อยโดนซ้ำศพไป และในเกมที่2ครับผมก็อยู่บนด่านลอยครับหอด่านลอยอยู่บนหอลอยครับแล้วก็พยายามที่จะยิงศัตรูที่กำลังจะวิ่งมาทางขวานะครับ ผมก็นั่งอยู่ครับมีก็เพื่อนมาวิ่งเข้ามา เพื่อนก็ด่าผมว่า มึงเหยียบดิจะบังทำไมสัตว์โอ้โหนั่งอยู่ก็โดนด่าแต่ผมก็พยายามยิงศัตรูที่มันอยู่ตรงนี้แล้วก็เข้าหัวแล้วก็ดาวไป1ครับ แต่ผมก็พยายามที่จะยิงตัวอื่นครับแล้วก็พยายามที่จะซ้ำด้วยเหมือนกันแต่ซ้ำไม่ได้ครับศัตรูไปอยู่หลังคอนเทนเนอร์ ระหว่างที่ผมพันยาก็มีศัตรูที่จะวิ่งไปทางซ้ายครับแล้วผมก็ยิงจากหอลอยแล้วก็ดาวไปแล้วผมพยายามที่จะซ้ำครับก็มีศัตรูที่วิ่งออกมาแล้วผมก็ยิงไปไม่ดาวจากนั้นวงก็ได้บีบครับทำให้ผมต้องลงแล้วก็โดนศัตรูยิง จากนั้นผมก็ต้องพันยาเพราะเลือดเหลือน้อยมาก หลังจากผมพันยาเสร็จเพื่อนก็เก็บกันหมดเลย ผมก็ได้แค่1คิวครับในเกมนี้ ในเกมต่อมาครับผมก็อยู่บนหลังคาครับเพื่อจะยิงศัตรูที่กำลังจะวิ่งมาเหมือนกันครับ
ทีนี้ค่ะ
แล้วผมก็เจอโดนศัตรูยิงครับ แล้วผมก็พันยา
ไปจะดู
แล้วผมก็จะหาศัตรูตัวที่ยิงผมครับซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่หลังบ้านนะ ใช่จริงๆด้วยแล้วครับแล้วเขาก็วิ่งชาร์จมาครับทำให้ผมยิงเขาดาวไปได้เป็นใน ที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเพื่อนก็โดนยิงครับแล้วผมก็จะซ้ำก่อนแล้วค่อยไปช่วยเพื่อนนะ แต่พอผมซ้ำปุ๊บศัตรูก็มีศัตรูอีกคนหนึ่งครับวิ่งมาพอดีแล้วก็ทำให้ผมสู้ไม่ได้เพราะเขาเล่นลูกซอง แล้วเพื่อนของเราก็ยิงศัตรูครับดาวไปครับทำให้มันชุบกันไม่สำเร็จนะครับแล้วผมก็นอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้ จากนั้นทีมก็เก็บกันหมดเลยแล้วก็ชนะไปในเกมนี้นะครับ แต่ผมก็ได้เครียดครับในการได้ต่อยหัวเพื่อนเลยครับ จากนั้นผมก็ได้วิ่งทางขวามาครับเพื่อจะมายิงศัตรูที่อยู่ตรงฐานตัวเองนะครับแล้วผมก็ยิงดาวไป2ครับแล้วเพื่อนก็ยิงดาวไป2แล้วก็หมดไปแล้วก็จบไปในเกมที่6นะครับตอนนี้ แล้วเข้าไปในเกมที่7กันเลยนะครับ และในเกมที่7ครับผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนบ้านฟาร์มเพื่อจะยิงศัตรูที่กำลังจะวิ่งชาร์จมาทางบ้านผมนะครับแล้วผมก็ยิง ล้มไปดาวไป1คนนะครับ แล้วผมพยายามที่จะซ้ำครับ แต่รู้เหมือนว่าเพื่อนของเขาก็ออกมาเหมือนกันแล้วก็เน็ตปิงทำให้ผมโดนยิงไปแบบรวดเร็ว จากนั้นผมก็พันยาแล้วก็พยายามที่จะลงไปช่วยเพื่อนครับซึ่งกำลังบวกกันอยู่ด้านล่าง แล้วผมก็ยิงเข้าหัวแล้วก็ดาวไป1ครับแล้วผมพยายามที่จะซ้ำครับ แต่พอซ้ำไม่ได้ครับผมก็เลยที่จะวิ่งชาร์จเข้าไปเพราะว่าเพื่อนเราก็ชาร์จไปแล้ว1คนผมก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเพื่อนอีกทีหนึ่ง พอผมวิ่งเข้ามาครับผมก็มาซ้ำไอ้ตัวที่ผมยิงดาวอยู่ จากนั้นผมก็เห็นวงว่าศัตรูเปิดวงชุบตัวเองครับผมก็ได้ไปยิงเขานะครับแล้วก็จบไปในเกมนี้นะครับ จากนั้นก็จะตัดเข้ามาในเกมที่3ครับซึ่งผมก็ยิงศัตรูดาวพอดี ยิงดาวไป2ครับผมก็พาระเบิดไปเพื่อจะซ้ำศัตรูครับ แต่ระเบิดของผมมันก็รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ทำงานนะผมก็เลยจะวิ่งไปซ้ำด้วยตัวเองแล้วก็ยิงซ้ำไปได้แล้วก็เหลือศัตรูแค่2คนสุดท้าย ผมก็เลยพยายามที่จะวิ่งหาครับตอนนี้ แล้วเพื่อนของเราก็โดนยิงดาวไป1คนครับทำให้เพื่อนทีมของเรากำลังจะไปชุบเพื่อนแล้วก็ชุบสำเร็จครับ รู้สึกว่าศัตรูจะอยู่ฐานเรานะครับผมก็พยายามที่จะหาทางอ้อมเข้าไปแล้วเพื่อนก็ซ้ำไปครับ แล้วก็เจอศัตรูที่กำลังอยู่ตรงแท่นไม้นะครับผมก็เลยมันเรียกว่าอะไรวะผมก็เลยซ้ำไปเลยยิงแม่งไปเลยก็โอเคจบแล้วจบไปในเกมที่3นะครับ และในเกมสุดท้ายครับผมก็ได้มาอยู่บนบ้าน ผมก็ได้หามุมยิงศัตรูครับที่กำลังจะวิ่งมาแล้วผมก็เล็งไปตรงต้นไม้ปรากฏว่าล็อกเป้าพอดีผมก็เลยยิงไป แต่เหมือนศัตรูว่าจะไม่ดาวครับ ผมก็เลยลงมาครับ แล้วก็เจอศัตรูที่มาทางซ้ายพอดี ผมก็เลยยิงเข้าหัวไป1ตัว แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ที่ขึ้นบนบ้าน L แล้ว แล้วเพื่อนของเราก็ยิงดาวไป2ครับทำให้เหลือศัตรูตัวสุดท้าย แล้วผมก็ยิงตัวสุดท้ายเข้าหัวเลย แล้วก็ชนะไปครับในเกมที่8ครับ แล้วก็เข้าสู่เกมที่9กันได้อย่างรวดเร็วครับ และเกมที่9ครับ แมตช์ที่1ครับ ผมก็ซื้อเป็นทางอยู่ปืนคู่นะครับ แล้วก็พยายามที่ยิงศัตรูครับที่กำลังจะวิ่งมาครับ ก็ยิงเข้าหัวไปเยอะมาก แต่เพื่อนก็ยิงไปรับจบ หลังจากที่ผมจะวิ่งไปซ้ำครับ ก็มีศัตรูที่วิ่งเข้ามาหาผมพอดีครับ ก็เลยทำได้สู้รบกันครับ จากนั้นเพื่อนของเราก็ยิงดาวจากข้างด้านหลังครับ แล้วก็เพื่อนของเราก็ดาวไปโดนศัตรูที่อ้อมหลังมา2ตัวครับยิง แล้วผมก็พันยาไม่เสร็จครับ พยายามที่จะวิ่งหนีเหมือนกัน เพื่อจะไปหลบหลังคอนเทนเนอร์ครับ แล้วก็ตายอย่างเขียดเลยอ่ะ จากนั้นเกมที่2ครับ ในแมตช์ที่9ครับ ผมก็ได้ วิ่งมาพร้อม Desert ครับ แล้วก็ยิงเข้าหัวไปทีนึงครับ โอ้โห แล้วก็พยายามที่จะซ้ำเลยครับ แต่ซ้ำไม่ได้ครับ ศัตรู วิ่งอันนี้มาก่อน แต่เขาก็ได้เสียชีวิตครับ เนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหว แล้วผมก็พยายามจะยิงตัวบนหลังคา พยายามจะยิงหัวที่โผล่มาแป๊บๆนะ แต่ก็ยิงไม่โดนเลย แล้วก็มีศัตรูที่กำลังจะยิงผมเหมือนกัน แล้วก็เขาปืนกลผม Desert ก็เอาอะไรไปสู้ล่ะ แค่นั้นแหละ แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายครับ เพื่อนเราก็ได้เก็บไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ชนะไปครับในเกมที่3เอ้ย เกมเท่าไหร่วะ เกมที่2แล้วในแมตช์ที่3ครับก็มีศัตรูดาวอยู่ด้านบน หอ บ้านฟาร์มนะครับ แล้วผมก็พยายามจะซ้ำก็ซ้ำไม่ได้ แล้วมีศัตรูอยู่ด้านล่างพอดี ผมก็เห็น แล้วผมก็พยายามที่ยิงเขา ผมเล่นเป็นทางฟาร์มาสนะครับ เพราะเป็นปืนที่ยิงตรงแล้วก็แรงมาก จากนั้นผมก็ยิงดาวครับ แล้วก็เหลืออีกตัวสุดท้ายครับ แล้วเพื่อนของเราก็เก็บไปก็ชนะ ไปในเกมที่3ครับ แล้วก็สู่เกมที่4ครับ ก็ได้เล่นฟาร์มาสเหมือนเดิมนะ แล้วก็หาศัตรูจากบน หอลอยนะครับ แล้วก็เจอศัตรูครับ แล้วก็ยิงไปเข้าหัว แล้วเขาก็ดาว ผมก็พยายามที่จะกระโดดซ้ำครับ แต่ทำไปไม่ต้องกระโดดก็ได้ ก็ซ้ำได้ แล้วก็มีศัตรูยิงผมมาจากเคนเหลืองครับ ผมก็พยายามที่ยิงตอบโต้เขาไปเหมือนกันนะ แล้วเขาก็ตายครับ แล้วก็ชนะไปในเกมที่4 และในเกมสุดท้าย เกมต่อมาก็ EXE เลยครับ ไปดูภาพในเกมกัน
ไปกันเลยสิวะ เอามา Okay.
แล้วก็จบไปในเกมที่ 9 ครับ เข้าสู่เกมที่ 10 ครับ เกมที่ 10 ผมก็ได้เกมในแมตช์ที่ 2 ครับ ผมก็ได้ซื้อเป็นแม็ก7ครับ แล้วก็ยิงศัตรูเข้าหัวดาวไป 1 ครับ แล้วก็ศัตรูด้านหน้าผมอีก 2 ตัวนะครับ ผมก็ยิงดาวไปอีก 1 ครับ แล้วเพื่อนเราก็ยิงดาวไปอีก 1 ก็เหลือศัตรูตัวสุดท้ายครับ ผมก็ได้วิ่งหากัน ทั่วแมปเลยครับกับเพื่อน แล้วก็รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงหลังกล่องครับ ผมก็พยายามที่จะเล็งหัวศัตรู ผมไม่ได้ใช้โปรผมดักไปก่อน ถ้ายิงหัวขนาดนี้ และในเกมถัดมาครับก็เหลือศัตรูอีก 3 คนครับ พอผมวิ่งออกจากบ้านปั๊บ ก็จะมีศัตรูผู้หญิงครับวิ่งออกมาอีกคนหนึ่ง ผมก็ได้ยิงเข้าหัวเข้าไปครับ แล้วก็เหลือศัตรูด้านหน้าผม กระสุนผมก็หมดครับ เพื่อนเราก็ยิงออกไปครับ แล้วก็เหลือศัตรูตัวสุดท้ายครับ ซึ่งเขาน่าจะออกเกมนะ เห็นเดินเหมือนบอท แล้วก็ชนะไปครับในเกมที่ 10 ครับ แล้วก็ Silver 3ครับ ขึ้นสู่ rank Gold 1เรียบร้อยครับ แล้วก็รับของเรียบร้อย จากนั้นผมก็ออกไปรับของครับ แพ็กเกจเติบโตครับ ที่อัพเลเวลขึ้นมาเป็นเลเวล 9 ครับ หลังจากนั้นผมก็กดเข้าเกมครับ 4v4 ครับแล้วก็ ปรากฏว่ากำลังเข้าเกม ระหว่างเข้าเกมนะ เกมก็เด้งครับ มันบอกว่าเข้าร่วมเกมแล้ว แล้วเกมก็เด้งเลย จากนั้นผมก็เอา บัตรฟรีที่เหลือ ผมว่าผมจะไม่เล่นละ เอาเพชรที่เหลือครับมาสุ่มของครับ ว่าเผื่อแบบจะฟลุกได้ ปรากฏสุ่มไป 9 เพชรก็ เกลือครับ ใช่ เกลือ ไม่มีอะไรนอกจากเกลือเลยครับ แล้วก็จบคลิป EP 2 เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ทำ EP 3 ก็ขอกดไลค์มาเยอะๆละกัน ก็แบบเหี้ยโคตรเหนื่อยอะตัดต่อแบบโคตรทรมานน่ะ ถึงแม้จบก็ยังพูดอยู่ครับ อยากพร่ำโทษที ไปละ